รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาสำคัญของครอบครัว วันนี้ค่ะ เรามีสารธรรมดีๆจากท่านพระครูศรีปัญญาธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสังกระจายวรวิหาร กรุงเทพ มาให้ทุกท่านได้สดับไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหัวข้อศรัทธาพาสุขค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมื่อคำว่าศรัทธาเราก็ได้ยินกันบ่อยๆศรัทธามีความหมายว่าอย่างไร ศรัทธามีความหมายว่าความเชื่อ ในโลกเหล่านี้ มีหลายเรื่องที่เราต้องใช้ความเชื่อที่ถูกต้อง ในการทำความเข้าใจให้ชัดเจน ตามหลักพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า ศรัทธาต้องมาคู่กับปัญญา คือความคิดความฉลาด ถ้าเกิดว่ามีศรัทธาไม่กำกับด้วยปัญญา ก็จะกลายเป็นความงมงาย กลายเป็นความไม่รู้ กลายเป็นการตกเป็นเหยื่อ เช่น มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ชาติอื่นๆก็มา หลอกลวงคนไทยให้เชื่อ ใช่ไหมฮะก็มีอ่านข่าวกันเยอะแยะไปหมดเราก็เห็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าศรัทธา โบราณท่านกล่าวไว้ว่าเตือนใจสอนใจเรา ท่านบอกว่า ไม่เชื่อไม่เจ็บ ไม่เชื่อง่ายไม่เป็นเหยื่อ ไม่โลภไม่เสียไม่โลภไม่ถูกลวง ในสังคมเรามันมีคนมากมายที่พร้อมจะใช้ ความไม่ดีใช้อุบายต่างๆมาหลอกลวงด้วยความเชื่อ ของเรา ในฐานะที่ เราเป็นชาวพุทธต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าศรัทธา ให้ถูกต้องให้ชัดเจน อาตมาภาพอยู่ในเพศของบรรพชิต สมัยก่อนนั้นก็มีการกล่าวว่าการศรัทธาพระ มีสามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือศรัทธา เรื่องของเสียง เช่นอาตมาบรรยายอยู่เนี่ย โยม เป็นที่อื่นนะอาจจะ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างคนพูดเยอะแยะไปพระพูดเยอะชอบพระที่ร้องแหล่ ทศพลหิมพานต์อย่างเงี้ย ชอบเสียงเรื่องศรัทธาในเสียงนะ ข้อที่สอง ศรัทธาในรูปร่าง ถ้าพระรูปร่างดีหน้าตาดีก็ศรัทธา ประการที่สาม ศรัทธาในความที่พระนุ่งห่ม จีวรเครื่องนุ่งห่มที่เศร้าหมอง เนี่ยเป็นศรัทธาสามเรื่อง ที่มีมา นานแล้วเนี่ยในทางพุทธศาสนา อาตมาเคย ไปพบโยมท่านหนึ่ง โยมก็ถามว่าท่าน ทำไมห่มจีวรสีเศร้าหมอง ทำไมไม่ห่มจีวรที่มันเงาเงามันสีเหลือง อาตมาก็บอกว่า มันเป็นกฎของวัดกฎของวัดว่าต้องใช้สีนี้ ไม่ใช่ว่าเราใช้ตามความชอบใจพอใจของเรา ก็ไม่ได้นี่เป็นความศรัทธาที่เห็นทั่วไป แต่นี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจ ศรัทธา ที่ ถูกต้องไม่หลอกลวงชัดเจนเชื่อถือได้ ใครเป็นผู้กล่าวว่า ศรัทธา ที่น่าเชื่อถือ และดีที่สุด ก็คงไม่มีใครเกินองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสเรื่องความเชื่อเอาไว้ ที่เด่นชัด ก็มี10เรื่องด้วยกันหรือ10ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือ ท่านตรัสเอาไว้ว่าอย่าเชื่อโดยฟังตามกันมา ฟังตามมาอาจจะจริงบ้างลวงบ้างเท็จบ้าง อย่าเพิ่งเชื่อใช่ไหมมันมีข่าวอยู่คุณโยม มีผู้หญิง สัก 2-3 คนยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย ก็ฟังมาว่าหมอดูคนนี้แม่น เราต้องไปดูไปทำพิธีเราถึงจะมีความสำเร็จในชีวิต ปรากฏว่า ไปศรัทธาไปเชื่อคนที่เป็นจิ้งจอกสังคม เขาก็ข่มขืนนี่ออกข่าวโทรทัศน์เนี่ย โดนข่มขืนโดน ลักทรัพย์เกลี้ยงเลย นี่ ฟังตามกันมาเห็นไหมเป็นยังไงโทษของมัน ฟังว่าเขาดีอย่างนั้นเขาแม่นอย่างนั้นเขาเก่งอย่างนี้ นี่พุทธเจ้าไม่ให้เชื่อนะนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือพุทธเจ้าสอนว่า อย่าเชื่อถือโดยการสืบต่อกันมา มันมี คนคนหนึ่งนะ ก็ไปหลอกเขาว่า บ้านเนี่ยผีดุถนนเนี่ยผีดุ มาตอน รุ่งสางไม่ได้ตอนกลางคืนไม่ได้ผีดุ ทีวีก็ออกข่าวนะ ปรากฏชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะมาตอนเช้ามืดก็กลัวผีหลอกกลัวไปหมด เชื่อเขา ว่าเขาหลอกนี่เรื่องที่ ผีจะมีจริงไม่จริงไม่รู้แต่เรา งานการเสียไปทำงานไม่ได้ไม่ทันเวลาใช่ไหม เนี่ยเสียหาย เชื่อถือโดยสืบต่อกันมาบางเรื่องเนี่ย มันมาแต่ดั้งแต่เดิมเก่าแก่แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ดีก็ได้ ก็เชื่อกันมาอย่างนั้นน่ะ เช่นแห่นางแมวอย่างนี้นะให้ฝนตกโยมแมวมันก็หนาวแห่ไปรอบหมู่บ้านเนี่ยนะ ก็เป็นการทรมานสัตว์ฝนจะตกไม่ตกไม่รู้แต่พฤติกรรมเบื้องต้นที่เราทำเนี่ย ก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าที่ควรเนี่ย เพราะอะไรท่านเชื่อสืบต่อกันมาเห็นไหม เป็นมาอย่างนั้นเมื่อ50 ปีที่แล้วเราเชื่อกันมา นี่พระเจ้าไม่ให้เชื่อโดยการสืบต่อกันมาข้อนี้ยกตัวอย่างนะข้อที่3อย่าเชื่อโดยการตื่นข่าวเล่าลือ บางคนก็เชื่อ เขาบอกว่ามันมี มะพร้าว งอกออกมาคล้ายหัวพญานาคนี่นะ ไปขอเลขกันสิ ไปขอหวยไปขออะไรแห่กันไป ปรากฏว่ารถคว่ำ ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลตัวเอง ฮะ ลือกันไปนี่ออกข่าวมาแล้ว ลาภก็ไม่ได้ ต้องมาเสียเงินเสียทองอีกใช่ไหมเนี่ยเชื่อข่าวลือก็แห่กันไป อย่างนั้นอย่างนี้ เอายกตัวอย่างประการที่4พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อย่าเชื่อโดยการอ้างตำรา ตำราเนี่ยมันมีมาก่อนเราเกิดนะ เป็น100 ปีก็มี200 ปีขึ้นไปก็มี บางเรื่องก็เชื่อได้ บางเรื่องก็ยังไม่ควรเชื่อ เช่นกรณีของ พระในภาคอีสานเนี่ย เชื่อคัมภีร์อนาคตวงศ์ ซึ่งมีการกล่าวว่า ใครถวายศีรษะถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุญใหญ่ นี่ออกข่าวมาแล้วเนี่ยทำกิโยตินตัดคอตัวเองท่าน สะเทือนไปทั้ง ประเทศ ความคิดในเรื่องเหล่านี้ นี่แหละท่าน การเชื่อโดยอ้างตำรา เชื่อกันมาอย่างนั้นน่ะ200 ปี300 ปีตำราที่ดีก็มี มากมายเราต้องใช้วิจารณญาณกลั่นกรอง แล้วค่อยเชื่อ อย่าเป็นคนเชื่อง่าย ข้อที่5องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อโดยการนึกเอา นึกเอาเองอ่ะ คาดเดาสมัยนี้เขาเรียกอะไรท่าน มโนเอาใช่ไหม มโนก็คือความคิดนั่นแหละ คาดเดาเช่นสมมติชาวไร่ชาวนา วันนี้ฝนตกนะกรุงเทพก็ตก ต่างจังหวัดภาคกลางภาคอีสานเนี่ยเดือนหน้าฝนก็คงจะตกเนาะ รอฝน ยังไม่ทำนา ฝากอนาคตไว้กับความไม่แน่นอน มันจะตกได้ไงต้องเดือนหน้ามันก็ไม่แน่ใช่ไหมนี่คาดเดาเอาเราคาดเดาว่ามันจะตก แต่เกิดมันไม่ตกขึ้นมาล่ะ พืชผลเกษตรก็เสียหาย อย่างเงี้ยคาดเดาเอาเอง เราไปเจอคนเด็กเนี่ย แล้วอาจจะไม่ชอบหน้าเขาด้วยอคติบางอย่างหรืออะไรเนี่ย เราก็คาดเดาเอาเองว่าเขาจะต้องเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คาดเดาเอาบางเรื่องอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าอย่าเชื่อโดยคาดเดาเอาเอง ต้องเชื่ออย่างมีเหตุมีผลชาวไร่ชาวนาก็ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบ้างมันจะได้ ทันเหตุการณ์ว่าฝนตกฝนแล้งที่ไหนอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่6อย่าเชื่อโดยการคาดคะเน การคาดคะเนก็คือไม่ใช่แม่นยำ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ไม่เกิดขึ้นก็ได้ใช่ก็ได้เท็จก็ได้ลวงก็ได้ คาดคะเนก็ยังไม่มีความแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อโดยการคาดคะเน ข้อที่7องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อโดยการตรึกตามอาการ ตอนนี้ประเทศเรามันมีโรคระบาดรุนแรง โควิด -19 เขาบอกอาการเบื้องต้นคือเจ็บคอ หายใจไม่สะดวก ท้องเสียอะไรเป็นต้นมีตั้งหลายข้ออาตมาก็ยกตัวอย่างสั้นๆว่า บางคนเจ็บคอนิดหน่อย เอาแล้วสิ มีอาการแล้วฉันจะเป็นโควิดไหมเนี่ย นะบางทีกินน้ำน้อยมันก็เจ็บคอได้ ร้อนในก็เจ็บคอได้ ก็เป็นโรคไข้ธรรมดานี่แหละ แต่เพื่อให้ชัวร์ก็ไปหาหมอตรวจซะอาการนิดหน่อยตรึกแล้วไอ้ฉันจะเป็นโควิดไหมเนี่ยฉันจะเป็นมะเร็งไหมฉันจะเป็นฟุ้งซ่านไปนู่นไปสักไกลเชียว อย่างนี้เขาเรียกว่าเชื่อโดยตรึกตามอาการ อาการส่วนตัวและเรื่องอื่นก็เปรียบเทียบได้หลายประการด้วยกันข้อที่8อย่าเชื่อโดยชอบใจว่าตรงกับความคิดเห็นของตัวเอง บางคนนะ เจอเรื่องอื่นเนี่ย ก็ยังเฉยๆ เจอเรื่องบางเรื่องที่ถูกกับจริตอัธยาศัยตัวเองเนี่ย เรื่องนี้คงจะจริงกระมัง เรื่องนี้จะดีกระมังคนเนี้ย คนอื่นเขาบอกว่าไม่ดี แต่ว่านิสัยคล้ายเราคนนี้ดีอ้าว กลับเป็นอย่างนั้นอีกนี่การเชื่อโดย เข้าใจว่าตรงกับความคิดเห็นของตัวเองเลือดทยาศัยพร้อมกับตัวเองพระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อ ประการต่อมาอย่าเชื่อโดยคิดว่า คนนี้น่าเชื่อถือเช่นแต่งตัวดี ผูกเนคไทใส่สูท ขับรถดี อะไรดีอาจจะเป็นโจรก็ได้ มันไม่ได้มียี่ห้อว่าคนเป็นแบบไหนแล้วจะเป็นแบบนั้นมันอยู่ที่การกระทำของแต่ละคนเป็นหลัก ใช่ไหมเรื่องนี้พระเจ้าก็ต้องบอกว่า อย่าดูภายนอก ให้ดูที่ เราพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว พูดดีแล้วก็ยังเชื่อไม่ได้นะ ต้องดีการกระทำที่ดี มีใจที่คิดดีด้วยถึงจะเชื่อได้ ต้องใช้เวลาพิจารณานานๆอย่าเชื่อง่ายโดยคิดว่าเขาน่าเชื่อถือ ข้อสุดท้ายข้อที่10พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อย่าเชื่อโดยนับถือว่า สมณะเหล่านี้คนเหล่านี้เป็นครูของเรา ครูก็มีผิดมีถูกได้ มีเรื่องที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ คนเป็นครูก็ไม่รู้ไปทุกเรื่องหรอก ใช่ไหมบางทีสอนผิดอย่างเช่นยกตัวอย่าง องคุลิมานนี่นะ ครูสอนผิด ฆ่าคนตายตั้ง 400-500 คนเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อว่าคนนี้เป็นครูเรา แล้วเขาจะ บอกสอนเรื่องเราดีทุกเรื่องนี่พุทธเจ้าไม่ให้เชื่อนะ ต้องใช้หลักพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนให้ครบประเด็นก่อนอย่างนี้เป็นต้น เรื่องความเชื่อทำให้มันเกิดความยิ่งใหญ่ในโลกนี้หลายเรื่อง ในประเทศอินเดีย ตอนที่อาตมาไปเรียนปริญญาโทที่อินเดีย ในเทศกาลกุมภเมลา นี่นะ ของศาสนาฮินดูในเมืองพาราณสีเนี่ย คนมาเนี่ย3 ล้านคน มาจาก ทั่วทุกทิศมาด้วยความเชื่อ บางปีเขาว่าเป็น10 ล้านคน เทศกาลกุมภเมลาเป็นการ เชื่อ ในศาสนาของเขา ทำให้คนมาด้วยความเชื่อมืดฟ้ามัวดิน เห็นไหมนี่ก็คือความเชื่อ อีกรูปแบบหนึ่งในศาสนาหนึ่ง สำหรับพี่น้องร่วมโลกที่เป็นคนจีน ในเทศกาลตรุษจีนเนี่ย คนจีนคนเชื้อสายจีนไปอยู่ทั่วโลกไปอยู่อเมริกาแคนาดา กลับประเทศจีนเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านท่าน รถไฟนั่งกันไม่พอ ถามว่า ทำไมต้องกลับบ้านอย่างนี้เพราะคนจีนเขาเชื่ออย่างหนึ่ง เขาศรัทธาในหลักคุณธรรมประการหนึ่งที่สำคัญ ก็คือหลักของความกตัญญู ต้องมากราบไหว้บรรพชนมาดูแลพ่อแม่มาทานอาหารร่วมกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะเรื่องที่ดีด้วยนี่ยกตัวอย่างความศรัทธา ในหลักธรรมที่ใหญ่ๆในโลกนี้ทั้งจีนทั้งอินเดียยกตัวอย่างให้ฟังนี่เป็นความเชื่อที่ดีนะเป็นศรัทธาที่ดีน่าเอาตัวอย่างน่ายกย่อง ตอนนี้โดยสังคมทั่วไป เราต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ให้ชัดเจน อย่าเห็นแก่ คนแต่งตัวแปลกๆสอนแปลกๆเช่นมีในข่าวก็ออกนะ กินแต่กล้วยกับน้ำผึ้งตลอดชีวิตเนี่ยนะ แต่งชุดดำอย่างเงี้ย คนเชื่อถวายที่ให้สร้างสำนักสงฆ์นะตอนนี้หนีไปแล้ว เห็นไหมท่าน ของไม่จริงของไม่แท้ไม่ทนทาน อาตมานึกไปในครั้งพุทธกาลสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่ มีปริพาชกนักบวชคนหนึ่งชื่อว่าสนชัยปริพาชก เป็นนักบวชที่มีลูกศิษย์มากพอสมควร ก็มีลูกศิษย์ เหล่าหนึ่ง ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับพระพุทธเจ้า สนชัยก็หยิบใบไม้ ขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วก็ถามเหล่าลูกศิษย์ว่าในโลกเหล่านี้ ใบไม้ในกำมือหรือใบไม้ในป่าในที่ทั่วไปมากกว่ากันลูกศิษย์ก็บอกว่า ใบไม้ในกำมือมีน้อยกว่า สนชัยก็บอกว่านั่นแหละ ในโลกนี้ คนโง่มากกว่าคนฉลาด คนฉลาดมีความเชื่อที่ดีก็ไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนโง่อยู่กับเรา ให้ลูกศิษย์ที่โง่ๆอยู่กับตัวเอง แล้วอยู่ก็ ไม่ได้สอนให้ฉลาดขึ้นนะโง่ต่อไปเพราะคนเราเนี่ยมันชอบ เรื่องแปลกๆพระท่านสมณสารูปเรียบร้อยคนไม่ชอบ ชอบพระ ต่างๆแบบพระเดือนชัยพระอะไรที่เพี้ยนๆก็แปลกนะคนกลุ่มหนึ่งชอบ มันมีข่าวแปลกๆว่าคนที่สามารถจะบรรลุหลักธรรมในพุทธศาสนาต้องไปอาบน้ำในถังใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมสอนได้ยังไง หลักการ บรรลุคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีลำดับขั้นตอน ใช่ไหมมีเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาแล้วก็ละวิกิจฉาละพัตตปมาสศีลพัตตปมาสต้องละได้จะมีคุณธรรมเป็นชั้นๆขึ้นไปนี่ท่านมีลำดับกล่าวไว้โดยลำดับ แต่คนเราศึกษาน้อยไงเนี่ยเพี้ยนๆอย่างเงี้ยเชื่อกันง่ายๆไงถึงเป็นเหยื่อไง นะยกตัวอย่างเห็นกันชัดๆเอาในข่าวมาเล่าให้ฟัง มีสุภาพสตรีคนหนึ่งเนี่ยเป็น18มงกุฎมาก่อนนะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นนางงามสวยมากแล้วได้มงกุฎเยอะ18มงกุฎก็คือคนที่ฉ้อฉล โกงเขานั่นแหละใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกคนอื่นเขาให้ได้ผลประโยชน์มาเป็นนักต้มตุ๋นโดนจับก็หนีคดีไปตั้งสำนัก ตั้งสำนักเสร็จแล้วก็แต่งชุดคล้ายๆพระสงฆ์นี่นะ แล้วก็อ้างว่า สำเร็จอรหันต์แกล้งพูดไม่ชัดพูดแบบอินเดียเนี่ยนะ นี่ไปนอนในคุกแล้วโดนจับบาปกรรมตามทันเห็นไหม คนเชื่อเยอะนะเขาประเมินว่าโยมให้เงินไปเนี่ยเป็นสิบสิบล้านนะโยมนะ คิดดูสิเนี่ยเพราะความศรัทธาที่ ไม่ใช้ปัญญากำกับ ไม่ใช้เหตุผลมาคอยสนับสนุนก็เป็นเหยื่อเขาบางคนก็ใช้คำพูด หวานล้อม มันน่าตลกนะโยมนะในยุคโซเชียลเนี่ย คนไม่เคยเห็นหน้ากันเนี่ยนะโอนเงินให้เป็นล้านโยม เอารูปคนอื่นในแบบนางแบบหล่อๆสวยๆมา รูปตัวจริงนี่ดูไม่ได้นะโยมนะหลอกมาเป็นผู้หญิงอันนี้ก็โอนเงินให้เขาเรียกว่าโอนเร็ว บอกว่าจะเป็นคู่ชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้ หลอกกันหมดเนื้อหมดตัวกันมากแล้วเนี่ยเพราะอะไรโยมเชื่อง่ายเชื่อโดยไม่มีเหตุผลเมื่อสมัยครั้งพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันก็มี คนแปลกๆอยู่เป็นนิครนไอ้คนนี้ก็ชอบ อวดอ้างวันหนึ่งก็ไปยืนที่ชันๆหน่อย แล้วก็ตะโกนให้ลูกศิษย์ช่วยจับขาตัวเองไว้ บอกถ้าไม่จับขาฉันจะเหาะไปแล้วนะ <laughs> ลูกศิษย์ก็ acting เลยจับขากันให้วุ่นวายไปหมดไอ้นี่ก็ทำท่าจะเหาะ คนเชื่อครึ่งเมืองท่าน เชื่อในฤทธิ์ของมันนะว่ามันจะเหาะได้อะมันทำท่า acting ว่าจะเหาะเท่านั้นแหละยังไม่ทันเหาะเชื่อแล้วเอาลาภสักการะไปบูชากันมากมาย นี่ในครั้งพุทธกาลก็กล่าวไว้ มันคนนี่มันไม่ใช่ว่าหลอกให้เชื่อมาแต่เดี๋ยวนี้นะมันเป็นพันพันปีมาแล้วคุณโยมก็ทำให้คนที่เชื่อที่ศรัทธานั้น สูญเสียทรัพย์สูญเสีย อะไรไปเกือบทุกอย่าง ตอนนี้ความสำคัญศรัทธาที่น่ายกย่องก็คือตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาที่เชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณโยมทั้งหลายนี่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวในโลกนี้ที่สหประชาชาติ ยกย่องว่าเป็นศาสนาแห่งสันติภาพ ความร่มเย็นเป็นสุขของโลก และวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการของโลกนะ ทั่วโลกต้องหยุดราชการวันวิสาขานะมีศาสนาพุทธศาสนาเดียวเพราะว่าคำสอนที่ เป็นประโยชน์แก่โลกเกื้อกูลแก่โลกโลกก็ยกย่อง และก็ยอมรับศาสนาพุทธของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราชาวพุทธก็บูชา พระพุทธองค์ แม้ปรินิพพานไปนานแล้วด้วยการปฏิบัติบูชาการฟังธรรมใส่บาตรรักษาศีลยินดีในการเจริญภาวนาที่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธจะทำให้เห็นว่า ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่คนศรัทธาพุทธศาสนาศรัทธาพระพุทธเจ้าก็มีครึ่งโลกกันท่าน มีเป็นจำนวนมากอยู่พอสมควร แต่นี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรับรองไว้ในบทหนึ่งว่า ศรัทธาพันธติปาไถยัง ศรัทธาย่อมรวบรวมเสบียงคือบุญกุศลไว้ในการไปภพหน้าได้ ศรัทธาเนี่ยมันนำ ให้เราทำบุญกุศลอย่างอื่นตามมา ถ้าไม่มีศรัทธาเป็นเบื้องต้นโยมจะใส่บาตรไหม โยมจะรักษาศีลไหมก็ไม่มีศรัทธาเป็นบันไดเบื้องต้นเป็นพื้นฐาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในพุทธภาษิตอีกบทหนึ่งว่า ศรัทธาเป็นเพื่อนของคน เราอยู่ในโลกนี้โดยไม่ศรัทธาอะไรเลยนั้นไม่ได้ อย่างน้อยต้องศรัทธาความดี ศรัทธาในบุคคลที่เขาเสียสละ และก็ศรัทธาตนเองให้ได้ กราบไหว้ตัวเองให้ได้ทำจิตใจให้ตนเองให้สูงส่งศรัทธาในตนเอง เป็นเบื้องต้นก่อน นี่เป็นความศรัทธาที่สำคัญเพราะเจ้าบอกว่าศรัทธาเป็นเพื่อนของคนไง ท่านตรัสไว้อย่างนี้
พรุ่งนี้เช้าท่านพระครูยังมีสาระดีๆมาให้ติดตามกันต่อ อดใจรอสักนิดนะคะ เพราะตอนนี้เป็นหนึ่งมีทัศนะน่าสนใจจากแขกรับเชิญพิเศษรออยู่ค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
เราเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ สิ่งที่มีความจำเป็นนะคะ ธรรมชาตินะคะ คือธรรมะของเรานี่แหละค่ะ ที่ทุกๆคนนะคะ ก็จะต้องมีนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ ดิฉันก็สนใจที่จะ ศึกษาในด้านธรรมะนะคะ ก็ได้ไปทั้งฝึกในเรื่องการ สมาธินะคะ เดินจงกรมนะคะค่ะ ก่อนที่จะได้มาถึงณเวลาจุดนี้นะคะ ด้วยหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะใช้หลักในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะ คือหลักพรหมวิหารสี่นะคะ ก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ การมีความเมตตานั้นนะคะ ก็ได้ทั้งในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เราจะต้องมีความเมตตาซึ่งกันและกัน เป็นการเติมเต็มให้กันช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ดูแลกันนะคะ ความกรุณาก็คือการที่เราได้มีความเป็น มิตรไมตรีที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีน้ำใจให้ต่อกันนะคะ อุเบกขาก็คือการ วางตัวเป็นกลางนะคะ ยินดีนะคะ ในสิ่งที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ เราทุกคนนะคะ ซึ่งเกิดในแดนพุทธภูมินะคะ มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำ ตัวอยู่แล้วนะคะ ได้มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลให้เป็นบารมีเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ เพื่อความเป็นสุขนะคะ ในครอบครัวและในตัวเองด้วยค่ะ
หากคุณผู้ชมสนใจให้เราไปสัมภาษณ์บุคคลใด ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเรายังมีสาระแห่งความสุขมามอบให้ทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปแล้วละค่ะ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขมากๆ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ